ว้าวว้าวว้าวสวยงามมาก ดอกนี้ ดอกใหญ่อีหลีได้จ้าพุ่นน่ะมันออกอยู่ซอกหินจ้า เป็นข้าวจีตัวนี้ มันคล้ายๆกัน
ไปเก็บเห็ดจ้า เบิ่งหมอกแน่จ้าหมอกหลายหลาย ฮ้อนขับรถผ่านมา มีรถมาเก็บเห็ดอะเต็มข้างทางเลย ถ้าเบิ่งสิมีอีกบ่ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย หม้องนี้บ่มี มีอยู่มอเตอร์ไซค์ แต่ว่าขึ้นมารถกระบะจอดเต็มเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องแพรวพราวสาวอิสานครับ
จ้า
ด้านหลังของผมก็จะเป็น ภูผานะครับพี่น้องนะ มื้อนี้เฮาสิมาหาเห็ดครับ
อืม
ได้ข่าวว่าเห็ดออก
ได้ข่าวได้เก็บมาสองมื้อละ
เก็บมาสองมื้อแล้วแต่ว่ามันยังบ่ออกเต็มที่ดอก
<laughs> จ้า
จะได้แต่ละดอกเนาะ
อืม
แม่นกว่าจะได้แต่ละดอกค่ะพี่น้อง
ผู้ลง ผู้ลางคนอยากมาเก็บ ผมบอกว่ามันต้องย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อคันสิมาเก็บก็ได้
จ้า
แต่ว่าถ้ามันออกหลายๆมันก็บ่ได้ย่างหลายดอก แต่ว่าตอนนี้
จ้า
คือเฮาต้องตามล่าเห็ดนะนะ
คือเบื้องหลังอันการหาเห็ดของเฮานี่กว่าจะได้เต็มกระตามันก็ ย่างไกลเติบเด้จ้าพี่น้องบางคนเพิ่นสิว่าเห็ดเห็ดหลายแล้วอั่นคือสิตั๋วเพิ่นว่าอั่นเห็ดบ่ออกจั่งซี้นะ
ครับ บ่ตั๋วดอก
แต่ว่าเราบ่ตั๋วเด้จ้ะเห็ดออกก็คือว่าเห็ดออกเราก็อั่นย่างไกลย่างไกลแต่ละดอกซั่วสิได้จ้ะซั่วสิได้เต็มตาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ไป
เห็ดอยู่ป่าเห็ดเห็ดอยู่ป่าเห็ดเห็ดโตเห็ดโตเพิ่นว่า <laughs> เห็ด
มื้อนี้ก็ เออ โอ้ย ไปมื้อนี้ก็ไปหาเห็ดนำกันจ้าพี่น้องไปลุ้นนำกันมันๆจ้า มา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 ไปยัง
อ่าไปเลยครับ
เห็ดระโงกเหลืองหมู่นี้ห้าดอก กับอีกไข่หนึ่งจากไข่แต่ว่าไข่มัน มันนั่นนั่นแล้วเขาเป็นเอาแล้ว นี่จ้า อยู่นี่สามดอก อยู่นี่อีกสองดอกจ้า แหกหมานเลยจ้า สองดอกจ้าอยู่นี่ เห็ดผึ้ง อยู่นี่ก็มีอีกจ้ะ สองดอก สองดอกจ้ะ เห็ดผึ้งเทียน ขาหลุดแล้วขามันยาว อู้ขายาวคัก โอ้โหคุณนะจ้ะ อีกดอกหนึ่ง งามคือกันเลยจ้ะ เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ งามงาม ดอกน้อย มันอยู่ทางอัน เพิ่งภูมันเป็นพลานหินนะพี่น้อง เห็ดละดอกหน่อย ติดหญ้านะมันเอายาก วางกล่องก็บ่ได้ <laughs> หญ้าเพีย โอ้พี่น้องงามมาเบิ่งดอกนี่บัดทีนี้ ย่างมาจนตกใจจ้า <laughs> ใหญ่แห้งคุณน่ะ โอ้ย คุณน่ะจ้า งามบ่ เห็ดตรงฝน โอ้มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง คุณน่ะจ้า มีอีกมีอีก คุณน่ะ คนหลายหลายพี่น้อง เฮาสิข้ามน้ำตกนี้ไปจ้า เป็นตะมื่นแท้เนาะบัดนี้เนาะ เสียงคนแตกแซวๆ โอ้พี่น้อง ละโงกดอกนี่ดอกบักใหญ่จ้ะละโงกขาว ดอกงามๆแต่ว่าหมดหลายๆ
โอ้หมดเจาะ
เก็บด้วย
เอ้าหมุน
เอามุนซ้ำ หมดจอมันแหม่
โอ้ยดอกน้อยเพิ่น
โอ้ยฝุ่นดอกในขี้ดินก็มี โอ้ยเป็นตาสั่งแท้ ระวังหมด พากันหลงทางพี่น้องเอ้ย มาถามเข้าเจ้า พอดีมีรถมอเตอร์ไซค์มาจ้ะ ได้ถามทางเข้าเจ้า
สองดอกนี้บ่เอา
เออเอาให้มันเป็นเชื้อต่อไปซะ
เอาไม่ได้
ผู้ไหน หมดก็เต็มอยู่ เห็ดปวก อุ้ย งามเด้ โอ้พี่น้องมันออกอยู่ซอกหินจ้ะ โอ้ งามคัก โอ้ยดูบัดนี้ ติดอันนี้ติด ติด หากไม้ งาม เห็ดผึ้งแดง เห็ดแดงโอ้อยู่ขาอยู่เลิกแท้ มันยังอันสิมีเสือออกอยู่เด้พุ่นน่ะดอกน้อยมันเต็มเลย เอ้ยดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย อีกมือสองมือนี่ สิดอกงามพอดี เห็ดผึ่งจ้าพี่น้องเห็ดผึ่งเขาแซ่บๆแกงเมื่อคืนนี่ โอ้เป็นดอกนี้ด้วยล่ะพี่น้อง เป็นไงจ้า ใหญ่แห้ง อีกดอกหนึ่ง จ้า เห็ดจากห่างเนี่ยพี่น้อง หายาก เห็ดระโงกก็ได้ <laughs> บานแล้วพี่น้อง พี่น้องมาเห็นเห็ดเห็ดผึ้งแดงจ้ะกำลังน้อยๆนี่นี่จ้ะเต็มเลยเก็บแล้วแล้วนี่เก็บแล้วแล้วมาอีกข้างบ่เห็นอีกดินี่จ้ะแต่ว่าขาเขามันก็ยาวอยู่ดอกเนี่ยนี่จ้ะหมู่เดียวกันเนี่ยนี่โอ้ยพุ่นมาอีกเทื่อหน้าจำมองบ่ได้เด้อนี่ <laughs> นี่จ้ะก็มาอีกนี่นี่อีกดอกหนึ่งเบิ่งดูหมูนี่นะพี่น้องคันมันใหญ่นี่คือสิคักนัวจ้ะเห็ดผึ้งข้าวจี้สามดอกตามหมู่นี่ข้างในก็มีพุ่นพี่น้องทั้งพุ่นก็มีอีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ดอกที่สองจ้าโอ้งามดอกที่สามเชือกก็ยังมีอยู่จ้านี่เห็นบ่พี่น้องโอ้พี่น้องเห็ดกอแดงดอกบางใหญ่จ้าอืมเห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้าพี่น้องสองดอกเอ้าแม่นบ่ล่ะบ่แม่นนี่นี่เห็ดผึ้งข้าวจีตัวนี้มันคล้ายๆกันโอ้เห็ดผึ้งข้าวจีมันรุ่นเดียวกันมื้อนี้เก็บเห็ดมีแต่พี่โมเข็นพี่น้องเอ้ยสิได้เปลี่ยนชื่อให้เป็นไอ้คำหมานแล้วล่ะอืมละโงกบานกำลังจะบาน เห็ดผึ้งดอกบักใหญ่ อุ้ยงามพี่น้องเบิ่ง ระโงกดอกนี้ ดอกใหญ่อีหลีเด้อจ้าพุ่นน่ะโทษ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  โอ้ พุ่นน่ะจ้า ใหญ่คักมีอีกดอกหนึ่ง นี่จ้า เก็บให้แน่ดอกนี้ โอ้ย คู่กันงาม
พี่น้องครับ ยางมาพอพ่นเห็ด โอ้ย
ขอเพิ่นแล้วล่ะ
พี่น้อง เห็ดผึ้งมันบ่
แม่น
เห็ดผึ้งพี่น้อง เพิ่งขึ้นรอบรอบเลย
รอบโพ่นฟังนั่นก็มีเห็ดแดงอยู่เลยย่างมา
มีเบิดครับอ้อมเลยอันนี้ฟัง ก็เคยเห็น
โอ้อันนี้เดี๋ยวขอว่างก่อน โอ้ขอในเด้อจ้า ความงามของธรรมชาติ ที่เฮาบ่ได้ มาสร้างสรรค์ไว้ เกิดขึ้นเอง
ธรรมชาติ
อืม มาจ้ะ ขึ้นไปก็มีอีกเห็ดแดง ว่าอันนี้หน่อยจงไว้เนาะ
เอาไว้
ทางนี้ก็มีอีก อันนั้นจงบ่ ข้างคุณก็มี นี่เด้ พี่หมกย่างไปเก็บเก็บทางคุณแน่
มามา
ลายบ่
โอ้ ขึ้นมาจังเลย
โอ้ทางนี้ก็ลายอยู่
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งขมหรือเปล่าเนี่ย
น่าสิแม่น
แต่ว่างามเด้เอาไปต้ม แม่แล้วต้มแล้วมันบ่ขมเด้จ้ะแม่แล้วเห็ดแล้วฝีมืออีหลี มีแต่ดอกงามๆ เก็บเห็ดอีหยังมาเก็บจังซี่
สายมูล
หน้าตาก็ผู้ดีอยู่นะบ่แม่นสายลุยเด้อสายมุนเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
สายมูล
อันนี้เอาเห็ดอันนี้มาไว้นี่
มันเป็นเห็ดขม
เห็ดขม นี่เราไปเก็บเห็ดอัน เห็ดสะลองงองเห็ดผึ้ง
อืม มันแสลงแงง
นี่ มันก็ตานี่ ตานี่เห็ดมีแต่ดอกงามๆด้วยจ้ะ
เห็ดแดง
ส่วนหลายกลับบ้านไปมีแต่แม่เป็นคนล้างคนปรุงอาหารจ้ะ บางมื้อก็แกงกินเองเมื่อคืนนี่แพ้วแกงแซ่บแซ่บพี่น้อง เห็ดระโงก <laughs> มัน ไปย่างต่อ
ถ้าซิมเบิ่งบ่ขมน่ะแสดงว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำ
มันคล้ายๆเห็ดผึ้งตับควายเนาะแต่ว่ามันดอกน้อย เป็นสีขาวกำเลยพี่น้อง โอ้ ว้าวว้าวว้าว สวยงามมาก เห็ดผึ้งเขา ไข่ใหญ่ อืมเบิ่งหมู่นี่ดูพี่น้อง คุณอีก อืม เบิ่งมีอันนี้หน่อยอีกจ้ะกำลังเกิด มึงเห็ดระโงกเหลืองจ้าพี่น้อง สี่ดอก อยู่นำกัน อีกดอกนึงอยู่พุ่นพูนอีกดอกนึงมันบานอยู่พุ่นจ้า อ่ะมาเก็บนะ บางกล่องยากเด้มันอยู่ในหลืบใหม่ อาจสิเก็บยากแน่ เก็บไป อันนี้ดอกที่สองจ้า ดอกที่สามอยู่ข้างใน ไก่แท้ <laughs> ยืมมือมาถึง นี่ ดอกที่สี่ บานแล้ว นี่จ้ะสี่ดอกงามๆ โอ้พี่น้องดอกงามคักจ้ะ ดอกนี้ก็มาอยู่ดอกเดียวจ้ะ เบิ่งเห็ดระโงกมันแห้ง
จักก้อนไหนจำบ่ได้หรอก
นี่จ้าพี่น้อง จักยางจักโขกละบุ <laughs> เมื่อยเมื่อย ล่ะ เห็ดกะยังบ่หลายปานใดเด้อจ้า มื้อนี้ก็ต้องรอเบิ่งอีกจักหน่อยค่ะพี่น้องว่า เฮาสิได้หลายบ่ มื้อนี้เฮาก็ย่างสองสามโคกพู้นละจ้า ไปไปลุ้นนำกันอีก เบิ่งดอกเห็ดนะพี่น้อง <laughs> ตากแดดตากลมเนี่ยพี่น้อง หน่อยคักหน่อยแน่จ้ะ เอ้ยเนาะ ติดหินตัวสัมพอมันบ่ขึ้น เก็บ
เห็ดระโงก
ไข่ ไข่เห็ดระโงก
อืม
งามเนาะ
มีไข่หน่อยครับ
มีไข่หน่อยเอาไว้ เห็ดหาดจ้ะสองดอก สวยๆ
ว่า ได้เคลียร์ครับ ได้เคลียร์ครับ เดี๋ยวเห็นอยู่
เฮ็ดถึงศาสตร์
เห็ดผึ้งสาบเนาะ บ้ามึงดูพี่น้องพุ่นนะกำลังเกิดจ้ะนี่ กำลังเป็นน้อยๆ เห็นบ่เชื้อมันกำลัง งามเนาะจ้ะ สีสดดีดี นี่ น้อยๆตักปอก <laughs> พี่น้องมึงดูละจ้ะ มาซุ่มกันอยู่นี่ นี่มีอีกจ้ะ มีดอกหน่อยพร้อมดิ เห็นบ่ ดอกหน่อยกำลังเกิด พี่น้อง มาเอาอีกจ้ะ นี่ กำลังเป็นตาหัก นี่อีกจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้ หลายโคกย่างจนปวดขามื้อนี้ โอ้ยหลงทางพร้อมจ้ามื้อนี้ก็ได้เห็ดผึ้งแดงเห็ดระโงกเหลืองระโงกขาวคือเก่าจ้าก็เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งยังออกอยู่ว่าช่วงนี้ มันมาเยือนซื่อๆจ้ามัน บ่ค่อยหลายปานใดเนาะแต่เฮาก็ได้อยู่ดอกแกงใหญ่ๆหนึงนี่ล่ะจ้าพุ่นน่ะ สะอ่อนมาเบิ่งใกล้ๆพี่มกให้ เพิ่นเบิ่งดู เพิ่นสะอ่อนนำบ่พุ่น มีแต่ดอกงามๆจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งแดงก็งาม เนี่ยเดี๋ยวนี้หน่อยมาอีกวันนี้
อืม
โอ้ เอาสุกๆมันๆสามคนคือเก่า
ครับ
จ้ะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้เฮาสามคนก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ